ปรับราคารับซื้อเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับใครมีห้าบาทเรือหงส์แบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมเชื่อว่านะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยจะทราบข้อมูลนี้เท่าไหร่นะครับว่าเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับนะมีรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาเล่นกันค่อนข้างที่จะสูงมากจากผลกระทบของเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ราคาทะลุพุ่งเกินหนึ่งล้านนะครับส่งผลให้ราคาเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับปีนี้ราคาปัจจุบันนะครับนะมีการรับซื้อสูงถึงหนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งนะคนที่รับซื้อหนึ่งล้านบาทหนึ่งในนั้นนะครับก็คือผมเองนะครับใครที่มีแบบนี้นะครับสภาพสวยๆเนี่ยครับคุณสามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวเรานะลองมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้กันนะครับว่ารับซื้อแบบไหนนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับกรมธนารักษ์ได้มีการปรับปรุงลักษณะของเหรียญกระสาบที่ใช้หมุนเวียนเพิ่มเติมโดยเปลี่ยนแปลงขนาดน้ำหนักตลอดจนสัดส่วนของเนื้อโลหะให้มีความเหมาะสมกับต้นทุนการผลิตที่เปลี่ยนไปครับ โดยในปีนี้นะครับกรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญกระสาบชนิดราคาห้าบาทแบบใหม่ขึ้นตามกฎกระทรวงฉบับที่ แปดสิบเอ็ด ลงวันที่ สี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเหรียญกระสาบทองขาวหรือคิวโปนิกเกิลนั่นเองครับซึ่งด้านในมีการสอดไส้ทองแดงขอบมีเฟืองส่วนไส้ทองแดงมีความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเริ่มผลิตปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยมีการนำภาพส่วนหัวของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มาใช้เป็นตราด้านหลังของเหรียญครับเหรียญรุ่นดังกล่าวนะครับมีลักษณะแล้วก็ลวดลายคล้ายกับเหรียญกระสาบพระบรมรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่เป็นชนิดราคาหนึ่งบาทมากครับนอกจากนี้รัฐบาลยังคงอนุญาตให้ใช้เหรียญทั้งสองรุ่นนี้ปะปนกันในท้องตลาดด้วยครับแล้วก็อย่างที่เคยได้พูดไว้นะครับเหรียญเหมือนกันนะครับก็จะสร้างความสับสนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากครับคนส่วนใหญ่ก็เลยนิยมนะครับที่จะเอาสีเมจิกมาเขียนลงบนเหรียญนะครับเป็นเลขห้าเพื่อที่จะแยกความต่างครับด้วยเหตุนี้นะครับทางกรมธนารักษ์จึงมีดำริให้ยุติการผลิตเหรียญกระสาบทองขาวสอดไส้ทองแดงรุ่นนี้ในปีพศ สองพันห้าร้ สามสิบเอ็ด ครับนั่นแหละครับเหตุผลที่รุ่นนี้ทำออกมาแค่สองปีคือพศสองพันห้าร้อยสามสิบและ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับแล้วจากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นรูปของพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะครับมาแทนครับแต่เรื่องของเหรียญเรือหงส์แบบนี้นะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบกันว่า ก่อนหน้าที่จะมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบและปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นนะครับได้มีการทดลองการผลิต เหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ออกมาครับซึ่งเหรียญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญในตำนานของนักสะสมเลยเชื่อว่ามีหลายคนที่อยากได้รุ่นนี้ฮะรวมถึงผมด้วยครับก่อนหน้านั้นนะครับราคารับซื้อนะครับอาจจะไม่แพงนะครับเพียงแค่นะฮะ สี่ห้า แสนเท่านั้นครับแต่ปัจจุบันเนื่องจากความนิยมในเหรียญหายากของนักสะสมนะแล้วก็มีบรรดานะฮะเศรษฐีนะครับอยากเป็นเจ้าของเหรียญเหล่านี้ส่งผลให้เหรียญรุ่นนี้นะครับราคาพุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะก็มีการประกาศรับซื้อหลายที่นะครับมามูลค่าเหรียญหนึ่งก็ราวประมาณหนึ่งล้านบาทครับซึ่งผมก็ประกาศรับซื้อเหรียญนี้ด้วยนะครับศึกษาให้ดีนะครับเหรียญที่เขารับซื้อกันคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับที่มีมูลค่าสูงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นนะค่อนข้างที่จะหาง่ายครับและราคาปัจจุบันยังไม่สูงเท่าไหร่ครับใครมีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยตกลงราคากับผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสะสมหายากต่างๆนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะครับ